นี่ไอ้ไข่ใช่ไหม
สวัสดีครับ ช่างจ๊ะ A&T Car Accessories สมุทรสาครนะครับ วันนี้นะฮะอยู่ในรถยนต์นะครับ Ford Raptor นะฮะปี 2022 2023 นะครับ ที่ได้จอใหญ่ๆ ยาวๆ แบบนี้มานะครับสำหรับใครที่อยากดู YouTube นะฮะดูแผนที่ Netflix นะฮะ Spotify นะครับ TV ออนไลน์นะ
ขึ้นมาเลยลูก
ติดต่อผมได้เลยนะฮะเรามี กล่องนะฮะตัวนี้นะครับนะแค่คุณเสียบ USB ตรงนี้นะฮะนะกล่องนี้ใส่ซิมการ์ดได้นะครับ หรือว่าใครอยากดูหนังนะครับ เอา SD card นะครับ มาใส่ช่องนี้แล้วก็ดูหนังได้เลยนะครับนะดูความคมชัดของสีและความแรงนะครับนะ สามารถเล่น 2 แอปได้นะครับนะ
เลขมาให้แม่
ดูแผนที่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ดู YouTube ไปด้วยนะครับนะ ใครที่ อยากดูนะครับเป็น ทีวีออนไลน์นะครับนะดูข่าวนะครับ หรือว่าจะเป็น ต่างๆนะครับนะข่าว ละครทีวีก็ดูได้เลยนะครับนะผ่าน จอเดิมแบบนี้นะครับนะติดต่อได้เลยนะครับ กับใครที่ใช้ Ford นะครับ เป็น Raptor ตัวใหม่หรือว่าเป็น Ford Everest นะครับนะติดต่อผมได้เลยนะครับ ร้านอยู่สมุทรสาครนะครับ ที่ร้านจะมีกล่อง 3 รุ่นนะครับ แบบธรรมดาแล้วก็แบบพิเศษแบบนี้นะครับ ที่มี ช่อง HDMI out นะครับ ไปออกจอหัวหมอนจอเพดานได้นะครับนะ ติดต่อเราได้เลยนะครับ A&T Car Accessory นะครับ ปากซอยโรงแรมบาหลีนะครับ จังหวัดสมุทรสาครอยู่ติดปั๊มปตทนะครับ หรือว่าสอบถามได้ทางเพจ A&T Car Accessory นะครับ YouTube A&T Car ACC นะครับ หรือว่าจะเป็น TikTok นะครับ ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับผม